มีของมาส่งครับยาย
อ้าวมาแล้วเหรอของฉันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหรอมาต้องสองสามวันแล้วเนี่ยเปิดเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว ฮะ ตายแล้วกระทะใบแค่นี้แล้วฉันจะผัดอะไรได้เหรอเนี่ยโอ้ย
ได้นะครับ พวกหากินกับการหลอกลวงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับสินค้าที่ไม่ตรงกับที่สั่งต้องทำแบบนี้เลยครับ หนึ่ง ถ่ายรูปตอนแกะกล่อง สอง ติดต่อร้านค้าเพื่อขอคืนเงิน หรือส่งของมาใหม่ สาม หากตกลงกันไม่ได้ให้รวบรวมหลักฐาน เช่น สลิป ใบสั่งของ ข้อความสนทนา แล้วไปแจ้งความได้เลยครับ หรือร้องเรียนได้ที่สายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ได้เลยครับ